ขายแพงก็ไม่เอา ขายถูกก็หาว่ารถไม่ดี ไอ้เฮียเจ้าไงกับกูกันแน่ว่าชิบหาย งงไปหมดชีวิต ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพชรออโต้คาร์เหมือนเดิมนะครับผม นี่เลย 209,000 บาทพอ 209,000 บาทกับเจ้า Isuzu X Series ปี 13 นะ ก็ยังขายตามสภาพอยู่นะครับ ราคานี้เนาะไปดูสีรอบๆเลย สีสันโดยรอบก็สีเดิมบางทั้งคันพี่คันนี้เนาะ ก็จะมีงานสีประมาณ 2-3 ชิ้น ผมยังไม่ได้เก็บนะอู่สีมันยังไม่ว่าง ก็ขายตามสภาพก่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะพี่บวกเพิ่มตามจริงเลยครับ ที่เก็บงานเนาะ อันนี้ก็มาพร้อมกับ เวล 6รูตัวเตี้ยเนาะยาง235 50 18โอเค จัดทรงมาหล่อๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูภายในกันก่อนดีกว่าพี่ ตัวเนี้ยลูกค้าเดิมเนี่ย ข้างในต้องเป็นแดงคาดแดงพอดีเขาทำดำมาเนาะแต่ว่าก็ยังสวยอยู่เนาะ สวยอยู่ นี่นะ ประมาณนี้เลยพี่ มันย้อนแสงหน่อยเนาะ ภายในสวยเลยครับสะอาดมาก ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าไป เครื่องเดิมๆเลย มาดูนะห้องเครื่องกันดีกว่าว่ารถเดิมไหม พี่ดูน็อตไม่มีขยับไปพี่ดู นี่เครื่องเดินเรียบๆแบบนี้เลยนะ ถ่ายคนเดียวเนาะพี่เนาะ เพจเดิมๆนะพี่ดู เพจเดิมรถน็อตไม่ขยับครับสวยค่อนข้างสวยเลยเครื่องเดินเรียบๆเลยเนาะ โอเค ไป ดูห้องเครื่องฝั่งนี้ไอ้ไม่ใช่ห้องโดยสารฝั่งนี้ พี่ๆสนใจพี่ๆสอบถามเข้ามาได้เนาะหรือไม่ก็โทรมาหาผมได้เลยนะ ถ้าพี่ๆดูคลิปจบนะแต่ส่วนมากก็ดูไม่จบแล้วก็มันถามผมเก็บนั่งตอบ นะ งานสีนะมันจะมีฝาท้ายชิ้นหนึ่งนี่ เห็นไหมแล้วก็สเกิร์ตมันหลุด แล้วเก็บตรงนี้หน่อยหนึ่งสเกิร์ตมันหลุดแต่ผมสั่งไปแล้ว จัดไฟแนนซ์ได้นะพอถูกๆเลยพี่ เดี๋ยวผมดับรถก่อนไปคุยกันเลขไมล์100,000เนาะแสนหน่อยๆ เลขไมล์แสนนิดๆเนี่ยแล้วก็มีงานสีสเกิร์ตหน้าอีกชิ้นหนึ่ง งานสีไปตีเก็บประมาณ 5,000 สรุปกันดีกว่า คันนี้ก็ เงินสดนะพี่ 209,000 บาทพอเงินสดนะ ขายตามสภาพนี้เลยถามว่าใช้งานได้ไหมเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นครับปกติเลย ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็249พี่ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆ เนาะได้รถแบบนี้ไปใช้เลยต่อสัญญา5 ปี วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละพี่ยังไงก็ฝากพี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ผมด้วยนะ ผมจะได้มีรถสวยๆแบบนี้มาให้พี่ๆได้ชมกันอีกเนาะแต่ถ้ากดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องซื้อด้วยนะพี่ ถ้าพี่ๆสนใจก็ 0984982025 เพชรนะครับพิกัดก็เพชรออโต้คาร์สาขาเทพารักษ์พี่ๆเปิด ดูได้เลยใน Google เจอแน่นอนครับ ก็มีประมาณนี้พี่จองพันเดียวจบครบเหมือนเดิมนะพี่ถ้าจัดไฟแนนซ์จองแค่พันเดียวพอ เซ็นทั่วประเทศจัดส่งฟรี ราคานี้เลยประมาณนี้พี่ ไงก็ฝากพี่กด ติดตามมาด้วยวันนี้ก็ไป กัน ก่อนครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย